ค่ะก็ พื้นที่นะคะก็นี่ก็จะเป็นถนนนะคะเข้า เส้นทางเข้าหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านอันนี้นะคะหมู่บ้านก็ อ่าป้าบอกว่ายังเรายังไม่ได้ตั้งเป็นทางการนะคะเพราะว่า ก็รอ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็ ว่าเราจะตั้งหมู่บ้านชื่อว่าอะไรนะคะพอดีแต่เรา เข้าทิศเข้าๆไปก่อนว่าหมู่บ้านปู่ปาริจิตหรือว่าหมู่บ้านอะไรนะคะก็ รอๆเนาะนะคะที่เหมาะสมนะคะที่ดีนะคะที่เป็นมงคลนะคะที่ เราได้มาอยู่ร่วมกันนะคะ เราเกิด คนละภาค คนละปะต่างประเทศ แต่เราบุญนะคะเรามีบุญ สร้างสร้างมาด้วยกันนะคะเราเลยรู้จักกันได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ย่าก็ไม่นึกไม่ฝันว่าย่าจะได้มาอยู่จำปาดงย่าก็ได้มานะคะเพราะว่า มากับ องค์ปู่ ปาริจิต นคราชนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เนาะปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะของย่านะคะเปลี่ยนทั้ง เปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าย่าเมื่อก่อนตื่นเช้ามาก็จะออกไร่ออกสวนเสียหญ้าเสียอะไรวิธีชาวบ้านขึ้นเขาหาของป่ามาขายอะไรมาขายแต่ตอนนี้ก็จับ กล้องนะคะถ่ายรูป จับกล้องมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายแล้วก็รู้จักกับ เอฟ ซี รู้จักพี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะคะแม่ๆนะคะก็ดีใจค่ะได้มาอยู่ตรงนี้นะคะอยู่กับลุงช่างกับป้าสวนผักนะคะ อยู่กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะ ค่ะก็ เรานะคะก็ ถือว่าบุญหนุนนำนะคะได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ป่ะเดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี นะคะเราดูอีก นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นค้อนะคะ เอฟ ซี ปีนี้ก็ลูกดกมากนะคะ ท่านไหนนะคะนอนอยู่บ้านนะคะอย่าชมนะคะ เป็นยังไงเนาะตอนนี้ ลานปู่น้ำท่วมไหมอะไรน้ำขังไหม หมู่บ้านอยู่หมู่บ้านที่เขาจะสร้างใหม่ตรงนี้น้ำขังไหมอะไรไหมนะคะย่าก็พาดูนะคะ ไม่มีน้ำขังนะคะเพราะว่ามันมี ทางระบายนะคะทางระบายไปออกไป ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อม สวนหย่อม ดอกไม้นะคะฝนตก ฝนตกก็ ฝนตก โอ้ ดอกไม้ ดอกนี้สวยมาก เอฟ ซี ที่สวนยอมนะคะมาเที่ยวได้นะคะ มาชมได้นะคะ เอฟ ซี มาเที่ยวได้นะคะมาชมเตี๋ยวนะคะที่ร้านสมพรปากได้นะคะ นี่ก็เป็นช็อปนะคะที่พีสกี ร้านแอนแฟมิลี่นะคะ ร้านน้องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะแล้วก็ร้านป้าคำใสนะคะแล้วก็ ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะคะ มาได้นะคะมาชมมาเที่ยวมา กินเตี๋ยวสมพรปากได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะคะตรงกับวันพุธเนาะ นะคะรัญญาก็ยังอยู่ที่ลานปู่นะคะ ก็ด้านหน้านะคะพอดีมาเดินมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลุงก็วันนี้นะคะลุงก็ทำ ต่อเติมนะคะทำห้องให้น้องโอมนะคะแล้วก็ อ่าฝั่งนั้นก็ป้าไทยบ้านก็จะอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะแล้วป้าก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ย่าก็มาด้านหน้านะคะคือเรามารอนะคะเวลา เอฟ ซี มานะคะเราก็จะมาต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวย่าจะพาดูพื้นที่นะคะพื้นที่ อ่าบางท่านนะคะก็จะ ถามมาบอกว่าน้ำเข้าไหมอะไรเข้าไหมในนานะคะ เดี๋ยวย่าจะพาดูนะคะ ค่ะ มาค่ะก็จะดูด้านนี้นะคะด้านหน้า ค่ะอันนี้คือลุง นะคะเมื่อตอนหน้าแล้งนะคะ ลุงก็จะเทดินนะคะ เอาดินลงเนาะถนนเส้นนี้นะคะให้มันสูงกว่า อ่าพื้นที่นะคะไร่นานะคะสูงขึ้นอีกนะคะยกระดับขึ้นอีกนะคะ อ่าถนนเส้นนี้นะคะก็ไป อ่าหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะคะเป็นหน้าบ้านยูทูบเบอร์เนาะลุงก็ ทำถนนนะคะเพื่อจะให้น้ำนะคะมันไหล ข้างทางนะคะฝั่งที่ อ่าสวนนะคะสวนของชาวบ้านนะคะก็ฝั่งริมนี้นะคะฝั่งทางนี้ นะคะแล้วก็ให้ไหลลงไปนู่นนะคะมันก็จะมีท่อนะคะด้านหน้า เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี นะคะไปดู นะคะด้านหน้านะคะย่าจะอธิบายให้ดูเนาะแล้วก็ด้านนี้ก็น้ำก็จะออกมาที่ลานปู่นะคะเพราะดีลานปู่สูงกว่านะคะ ก็จะออกมาตรงนี้นะคะ ไหลนะคะ ไป ท่อนะคะหน้าที่ลุงวางนะคะที่ลุงวางแนวท่อ ด้านหน้านะคะไม่มีท่วมนะคะ เอฟ ซี ไม่ บางบางท่านนะคะ เอฟ ซี แม่แม่ก็จะถามมาว่า ฝนตกแรงน้ำท่วมไหมอะไรไหมนะคะ ไม่ท่วมค่ะ เพราะว่ามันมีที่ระบายนะคะ นี่ลุงทำ ลุงช่างทำแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหลลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะ มีท่อนะคะ ด้านหน้าลุงวางท่อ นะแล้วก็ถมนะคะ วางท่อตรงนี้นะคะ ก็ ไม่มีท่วมค่ะ แล้วก็ น้ำมันก็จะไหล ไหลลงในท่อเนาะนะคะ ก็จะ แนวนี้นะคะ ก็จะไหลเรื่อยๆนะคะ ไหลไปนู่นนะคะ สุดโยชน์นะคะ ไหลไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปลงนาชาวบ้านนะคะ ค่ะ ก็จะไหลมาตรงนี้นะคะ ค่ะไม่มีท่วมค่ะ ลุงช่างทำแผนนะคะ ฝังท่อแล้วก็ ทำท่อตรงนี้นะคะ ระบายไป ให้ลงนา ชาวบ้านเรียบร้อยนะคะ คือหายห่วงนะคะ เอฟ ซี ไม่ท่วมนะคะ ขนาดฝนตกแรงนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะ แรงมาก ไม่ท่วมค่ะ แต่ว่าตอนที่ฝนตกมันก็จะมีน้ำอยู่ แต่อีก สักพักนะคะ ก็จะไหลไปหมดนะคะ ก็ ไม่มีท่วมนะคะ ร้านกาแฟก็ยัง ไม่มีท่วมค่ะ สบายใจได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่า ลุงก็ ทำแผน ตรงนี้ ลงตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ไหลลงมานะคะ ก็จะลงท่อ ตรงนี้นะคะไหลลงท่อนี้ คือไหลมาด้านโน้นนะคะ ผ่านร้านกาแฟ ก็จะมาลงท่อนี้แล้วก็ไหลไป นู่นนะคะ ยาวสุดโยชน์นะคะ ค่ะเดี๋ยวย่าจะพามาดู ตรงนี้นะคะ คือจะ ตรงนี้เนาะนะคะ ก็ปลูก ต้นนะคะ ที่จะทำรั้วนะคะทำรั้วตรงนี้ นะคะพอดีฝนตกมานะคะ ก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ไม่ได้อะไรเนาะ นะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะมีศาลานะคะสามหลังนะคะ มาตั้งอยู่ตรงนี้ให้ เอฟ ซี ได้ นั่งนะคะ นั่งชม ชมองค์ปู่นะคะ ด้านหน้านะคะ ที่ จอดรถ ก็เดินเล่นนะคะ จอดรถก็จะเป็นด้านละหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ด้านนี้ก็จะ เอฟ ซี ก็จะเข้ามานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นเที่ยวชมนะคะ ปู่นะคะ ถ่ายรูปเนาะนะคะ ตรงนี้ก็ลุงก็จะรื้อนะคะ เปิดพื้นที่ให้กว้าง นะคะ เปิดพื้นที่ให้กว้างนะคะ ก็จะ อ่า เดี๋ยวย่าจะพามาดูตรงนี้ก่อน เปิดพื้นที่ให้กว้างนะคะ ตรงนี้ เปิดพื้นที่ให้กว้างจะปรับใหม่เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ก็จะ พื้นที่ก็จะ กว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี นะคะ เลาะดูนะคะ นั่งอยู่ในบ้านนะคะ ก็ดูกันไปกับพร้อมย่านะคะ พร้อมกับย่าเนาะ นะคะนี่ ก็จะ พื้นที่นะคะ กว้างมากนะคะ เอฟ ซี กว้างมาก